ค่ะขอเรียนเชิญท่านญาติธรรมทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุ
พุทธังภะคะวันตัง
ทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิกราบ
อะภิวา เท
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกรา
วันนี้บวชกันหรือยัง บวชแล้วก็ยังไม่ต้องรับศีล มีใครยังไม่บวชมีไหม อ้าวเดี๋ยวภาคบ่ายเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วก็เริ่ม ขอสมาทาน เนกขัมปฏิบัติ การเจริญเนกขัมปฏิบัติถือว่าเป็นเรื่อง เรื่องหนึ่งในทัศบารมี เป็นวิธีการสั่งสมอบรม เจริญบารมีธรรมของตนของตน เนกขัมมะนี่เขาก็แบ่งกันเป็นสาม สามชั้นสามลักษณะ หรือสามขั้นตอน เนกขัมมะในชั้น สามัญบารมีเนกขัมมะในชั้น อุปปะบารมี เนกขัมมะในชั้นปรมัตถบารมี เนกขัมมะในชั้นสามัญบารมีก็อย่างที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ย ได้บ้างเสียบ้าง เผลอๆรักษา ช่วงเช้ามาเที่ยงพอเลยเที่ยง ขอลานะจ๊ะ เพราะมันหิวอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็เรียกว่าเนกขัมมะในชั้นสามัญบารมีสั่งสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มเองอะ ทีละหยดทีละหยด เมื่อไหร่เต็มก็ไม่รู้แต่มันจะต้องเต็มเขาสักวันถ้าขยันที่จะสั่งสม แต่ตุ่มไม่รั่ว ถังไม่ผุ มันก็คงจะต้องเต็มไม่ได้สักวัน เนกขัมมะในชั้นอุปปะบารมีก็คือเนกขัมมะที่เรา วิรัตเด็ดขาด เด็ดขาดชัดเจน เราจะไม่ข้องแวะในสิ่งที่ทำให้เลิกให้ผิดศีล ทั้งแปดอย่างเคร่งครัด แล้วก็พยายามประพฤติตนให้อยู่ใน ในหลักร่องรอยริ้วรอยของธรรมะ อะไรบ้างก็เริ่มต้นจาก เชื่อกรรมมีสัมมาทิฏฐิ เห็น ทุกข์ อริยสัจเป็นหลัก เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอารมณ์ เนกขัมมะระดับนี้เขาเรียกว่าเนกขัมมะระดับอุปปบารมีพวกเรานี่ เห็นความหิวเป็นอารมณ์ความเมื่อยความเหนื่อยเป็นอารมณ์ ความ หนาวความร้อนเป็นอารมณ์ความสุขความทุกข์เป็นอารมณ์ยังไม่เห็นอนิจจังเป็นอารมณ์ทุกขังเป็นอารมณ์อนัตตาเป็นอารมณ์ เมื่อใดที่เราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นอารมณ์ นั่นแหละแสดงว่าเรา ขยับเนกขัมมะเข้ามาสู่ชั้น อุปปบารมี ถ้าเข้าไปสู่กระบวนการชั้นปรมัตถบารมี นอกจากเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอารมณ์ เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นอารมณ์แล้ว ต้องเห็นสิ่งเหล่านั้นสำคัญกว่าชีวิต แม้ตายก็จะไม่รู้สึกรู้สา จะไม่รู้สึกเสียดาย เพราะสิ่งที่เห็นเป็นความสำคัญกว่าชีวิต อย่างนี้เขาเรียกว่าชั้นปรมัตถบารมี เรียกว่ากล้ายอมเสียสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ เสียสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะไม่ใช่ให้ไปท้าใครให้มายิงกู อะไรไม่ใช่ไปท้าใครต่อยต่อยตีก็ไม่ใช่ แต่ถ้าในขณะที่ปฏิบัติธรรม มีคนเข้ามาบอกว่า กินข้าวเถอะ อย่าไปทนหิวทำไม ทรมานเปล่าๆแสบลำไส้เดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะ แต่ถ้าเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็น ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นอารมณ์ เราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราหิวเราทุรนทุราย อ่ะ รำคาญเสียไม่ได้เอาข้าวมา ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่ปรมัตถบารมี ตายเป็นตายก็เรียกว่าต้องตายเป็นตาย มันจะป่วยมันจะตายมันจะทุรนทุรายมันจะทุกข์ทรมานมันจะกระเพาะทะลุมันจะเลือดไหล เหมือนที่สมัยหลวงปู่ไป เดินธุดงค์ มีบ่อยครั้งมากที่ถ่ายออกมาเป็นเลือด ก็ฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้างบางที่ก็ เข้าไปในป่ามันห่างไกลบ้านผู้คน จะไปบังสกุลต้นไม้ก็ ต้นไม้หลายต้นก็กินไม่ได้ไอ้ที่มันกินได้ก็ดันมีแต่ต้น ยอดมันไม่ออกลูกมันไม่ออก เราก็จะไปบอกใครก็ไม่ได้ ก็ปฏิบัติเนกขัมปฏิบัติ ก็หิวเป็นหิว ดื่มน้ำฉันน้ำไปตามเหตุตามปัจจัย บ่อยเข้าบ่อยเข้ากระเพาะมันก็ โดนน้ำย่อยกัด มันก็ถ่ายออกมาเป็นเลือด สมัยก่อนนั้น ฝึกใหม่ๆก็ต้องทำอย่างนี้ แต่ไม่ให้พูดอย่างนี้ก็ให้ทุกคนไปทำ ทรมานเพราะแต่ละคนมันสั่งสมมาไม่เหมือนกัน กำลัง บารมีธรรมแต่ละคนแต่ละคนมันไม่เท่าเทียมกัน ขันติธรรมมันอยู่ในเนกขัมปฏิบัติได้ไหม ได้ ขันติบารมีจัดว่าเป็นหนึ่งในทัศบารมีไหม เป็น งั้น ขันติธรรมแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ไอ้ที่ทนได้ ตายเป็นตายเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอารมณ์ไม่ยอมที่จะเพลี่ยงพล้ำเสียหายแสดงว่าท่านผู้นั้นก็ปฏิบัติในขันติบารมีด้วย เห็นไหม แค่ปฏิบัติในเนกขัมเนี่ยมันได้ขันติบารมี ตื่นเช้าตีสี่ออกมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์เจริญภาวนา มีวิริยะบารมีไหม เออมีวิริยะบารมีด้วย มีวิริยะคืออะไรมีความเพียรพยายาม ไอ้คนที่นอนดิ้นเก้งที่หนึ่งกระดิกตีน เก้งที่สองกระดกตูด เก้งที่สามหัวดูดหมอนติด ติดหมอนดูดหัวติด ไม่ไปไหนครอบต่ออย่างเงี้ย ไอ้นี่ไม่มีวิริยะบารมี ไม่มีความเพียร ไอ้คนที่เขามีวิริยะบารมีพอเก้งแรกนี่เขาลืมตารีบลุกขึ้นมา เพื่อขวนขวาย ขวนขวายที่จะทำความดีขวนขวายที่จะพัฒนาฝึกปฏิบัติตน ไอ้คนไม่มีวิริยะบารมีให้ตีให้ระฆังแตก มันก็นอนตูดโด เหมือนกับวันนี้หลวงปู่เดินไปปลุกพระ พระใหม่ นี่สั่งให้สึก วันนี้ต้องสึก อายุมากแล้วยังไม่รู้จักบวชมาใหม่ๆเอาแต่นอนสังเกตมา เป็นเวลาแรมเดือนละ กินนอนกินนอนถ้าสงสัยจะติดยาด้วยล่ะ เออคนไม่มีความเพียรพยายามเนี่ยมัน คนที่บวชเข้ามามันไม่ใช่ดีหมดทุกคนนะลูก เพราะถ้ามันขาดใจอ่ะ ขาดจิตใจ ขาดศรัทธาขาดขันติขาดวิริยะ ขาดปัญญา ขาดสัจจะขาดอธิษฐานและธรรมเนี่ย ไม่ใช่ดีหมดนะอย่าเข้าใจผิดว่าคนบวชเข้ามาแล้วมันต้องดีหมดไม่ใช่ ดังนั้นพวกเรามาบวชนี่มันก็ต้องมีนอกจากเนกขัมปฏิบัติแล้วขันติ ทำแล้ววิริยะความเพียรแล้วต้องมีสัจจะ ความตั้งไว้ในใจ สัจจะ คือต้องซื่อตรง อธิษฐานคือสิ่งที่ตั้งไว้ในใจ ว่าเราจะมาบวชวันหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งสองคืนหรือว่าสองวันหนึ่งคืน หรือหนึ่งวันหนึ่งคืนอะไรก็แล้วแต่เถอะ แต่ต้องเป็นการบวชที่เพียบพร้อมไปด้วย ด้วยศีลบารมี ทานบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและก็อุเบกขาบารมี ในบารมีธรรมทั้งสิบประการเนี่ย มันเป็นบารมีธรรมที่ ทำให้ภารกรรมของเรามันรุ่งเรืองเจริญ อ่ะ พูดถึงบารมีธรรมก็ไปเอา เอาบทสวดทัศบารมีมาแจกกันหน่อยลูก เดี๋ยวเราสวดบททัศบารมีกันหน่อย เพื่อให้รู้ว่าบารมีธรรมแต่ละบารมีมีอะไรบ้าง สองสามวันนี้หลวงปู่มันจะเฉื่อยมันจะช้าลงเพราะว่ามัน เข้าสู่สภาวะ เลือดไม่ไปเลี้ยงออกซิเจนไม่เลี้ยงสมองบ่อยมาก เมื่อวานก็ วูบไป จิตสุดท้ายดีว่ามีสติก็พยายามประคองตนพิงข้างขวาห้องส้วมไป ก็ ไอ้เรื่องจิตสุดท้ายที่มีสติกับหมดสตินี่สำคัญทำให้เห็นว่าคนตายที่มันจิตสุดท้ายละขาดสติเนี่ยนะ มันน่ากลัวมากอันตรายมาก เพราะว่าคนที่มีจิตสุดท้ายอัน อันเป็นทุกข์อันทรมานหรือ หลงไหลอยู่ในอุปทานความยึดถือเนี่ยมันจะไปตามนั่นเลย จะไปตามกระบวนการ อยู่กับผัวก็ไปตามหาผัว อยู่กับลูกก็ไปตามดูลูกลูกกูจะไปไหนแต่ลูกไม่รู้หรอกว่ากูคอยดูอยู่ อยู่กับสมบัติก็ไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกคอยจุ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 อย่างนั้น นี่จิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญ พักหลังนี่รู้สึกจะ มีสภาวะที่เลือดไปเลี้ยงสมองหัวใจทำงานน้อยบ่อยมาก มันเลยช้าๆเฉยๆมึนๆก็ได้อาศัยยาบำรุงสมองยา คือถ้าไม่มีอาการหลวงปู่เป็นคนสันดานเสีย <laughs> รู้ว่ายามันดีกินแล้วมันหายมันก็มันมันใช้ได้แต่ว่าไม่มีอาการก็เสียดายยาเปลือง เก็บไว้ขายดีกว่าได้ตังค์กูกินแล้วไม่ได้ตังค์ <laughs> เออ ผิดเองมันก็แพงไอ้ซันชิโลนึงตั้ง เป็นหมื่นหยวน แพง ยาบำรุงสมองเนี่ยใช้ยา หยวนหนึ่งมันสี่บาทกว่า ซื้อทำใช้ครั้งหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นหยวน แพงยาซันชิ ได้หมดอ่ะคนแก่คนหนุ่มอะไร
ค่ะองค์หลวงปู่เจ้าค่ะก่อนที่จะ มี
ยังไม่ต้อง อ้าวแล้วเมื่อเช้าเมื่อวานที่พิมพ์ แล้วแล้วพรุ่งนี้จะพิมพ์เป็นสวดยังไงอ่ะ อืม แต่ยังไม่ได้หรอก ได้หมดแล้วใช่ไหม อ้าวได้บทแล้วก็ลองสาธยายกันหน่อย ทานะปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทา นะ อุป ปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปา รมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ทานะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีล ปารมีสัมปันโน เมตตาไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ศีล อุป ปารมีสัมปันโน เมตตาไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ศีล ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา เนคขมมะ ปารมีสัมปันโน เมตตาไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปั นโน อิติปิโส ภะคะวา เน ขัมมะ อุปปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา เน ขัมมะ ปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ปัญญา ปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ปัญญา อุปปารมี สัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ปัญญา ปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติ ปิโสภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะอุปปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน เมตตา